อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับครับผมพี่น้องเข้าสู่ช่องหมีน้อยรถเกี่ยวครับ หน้างานเฮ้ามือนี้ครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ ที่เดิม อ่ะ เมื่อคืนนี้ก็ถึงกันประมาณตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่งกว่าๆบอแล้ว มือนี้มาจัดต่อนะครับให้แล้วนะครับ อยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับสับ control โดยนายอัพนะครับ แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ สับ control โดยนายจอนนะครับผม เอ่อดันเขาล่มอยู่นะครับ เขาช่วงนั้นล่มๆนะครับผม อ่า ส่วน นายอัพให้ดันเขา เหนียวนะครับ ที่ยืนยืนไปก่อน นะครับเพราะว่าฝีมืออาจจะบ่ทันถึงนายจอนนะครับนายจอนนี่คือเป็นมือโปรแล้ว นะครับ ผมให้เป็นมือหนึ่งของทีมงานเลยนะครับผม เพราะว่านายจอนนี่ สเต็ปการขับนี่คือโอเคเลยนะครับผม เจ้าของหน้าเพิ่นมักมักตัว แล้วก็นายจอนนี่ ซ่อมเป็นน้ำนะครับดูแลรถเป็นน้ำนะครับซ่อมเป็นน้ำ อ่า ยกให้เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับ นายอัพนี่ก็ต้องก็ได้อยู่แต่ว่าก็ต้อง ฝึกฝนกันอีกต่อนะครับผมเรียนรู้ประสบการณ์กันไป ก็สิเก็บให้เพิ่นให้มันแล้วนะครับผมมื้อนี้ อ่ะก็เหลืออยู่บ่หลายนะครับผม นะครับหน้างานเฮามื้อนี้ก็เก็บจากล่างนะครับเก็บจากล่างไล่ขึ้นบนไปก่อน นะครับไล่ขึ้นไปพูนล่ะพี่น้องมองรถกระบะจอดอยู่พุ่น นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกบ่โดนนะครับก็สิได้ ย้ายรถออกจาก แปลงนี้นะครับ ก็สิแยกกันออกนะครับมื้อนี้ถ้าแล้วมองนี้ก็สิแยกกันออก เอานายจอนไว้ บ้านนี้นะครับนายอัพ เอาไปไว้อีกบ้านอื่น แยกกันออกคนละหมู่บ้านนะครับบัดที่เนี่ย เพราะว่าแปลงใหญ่เฮาก็ลุยงานมาตั้งแต่มื้อวานนะครับ ตั้งแต่เช้าจนฮอดตีหนึ่งกว่าๆก็สิแล้วในมื้อนี้ก็สรุปสรุปก็อยู่ประมาณ เกือบสองมื้อมื้อครึ่งเนาะ นะครับเขตนี้ ต้นไม้ค่อนข้างจะหลายนะครับผมแถวนี้ ต้นไม้ครับมีแต่ต้นใหญ่ๆอืมป่าไม้ เราต้องระมัดระวังนะครับคนขับ ป่าไม้หลายหลาย ต้นไม้ คนขับก็ต้องดูแลรถด้วยนะครับผมบ่แม่นว่าขับอย่างเดียวนะครับเราต้องดูแลรถเช็ครถนำ ให้ฮักในอาชีพเจ้าของนะ ฝากถึงคนขับทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าเจ้าของรถเพิ่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายกันเนาะยามมันเสียหายมานะครับผม อ่าก็ต้องดูแลรถซอยกันนะครับคนขับก็ได้ ตื่นเช้ามาเราทำอะไรบ้างนะครับผมเออให้ฮู้หน้าที่เจ้าของนะครับ มันก็เป็นอาชีพของเจ้าของถ้าบ่มี ถ้าบ่มีรถเจ้าของก็บ่ได้มาขับ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อ่าเราก็ต้องดูแลช่วยกัน นะครับ ถ้าเราดูแลรถดี รถบ่มีปัญหาเราก็ได้งาน อืมงานเราก็เดิน ถ้าเราบ่ดูแลรถซอยกัน ยามรถมีปัญหา มันก็ช้าเวลาเรานะครับคนขับก็ได้เงินหน่อยได้บัดที่เนี่ย จากสิจะได้หลายๆไร่ก็สิได้หน่อยไร่ลงเด้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง คนขับก็เป็นสำคัญมากเลยแม่นบ่ล่ะ ดูแลรถซอยเจ้าของรถซอยเฒ่าแก่เพิ่นตัว เราต้องเป็นนำ อาการเล็กๆน้อยๆเราต้อง รู้นำบ่แม่นว่าขับอย่างเดียวนะครับ สิ่งไหนพอแก้ไขได้เราก็แก้ไข ไปด้วยกันนะครับ มีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับเพิ่น คอมเมนต์แล้วก็ สอบถามมาทางหมีน้อยนะครับผมว่า ตู้มันอืดบ่เพิ่นว่า <laughs> นะครับ บางคนเพิ่นว่าตู้เพิ่นอืดนะครับผมดันบ่ได้เพิ่นว่าเก้าไร่สิบไร่ต่อมื้อก็เทิงยากเพิ่นว่าโอ้ คันคันแม่นเพิ่นเบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อมันก็ ของผมปกตินะครับผม บ่อืดนะครับก็นี่ล่ะตามที่เห็นนี่แหละครับ จักผมสิอธิบายอย่างไรเนาะเบิ่งเอาเลย โซ่ออกเกอร์อยากลั่นแล้วครับ มื้อนี้สิได้ไปซื้อไปซื้อโซ่ออกเกอร์ใหม่แล้ว โซ่บ่ดีแล้วครับ ลองเปลี่ยนโซ่เบิ่งก่อน คันนี้ ก็บ่อืดนะครับตู้เดินดีนะครับตู้เบา ปกติ คันใหม่ก็คือกันนะครับคันใหม่ก็ แต่ว่าคันใหม่บ่ได้ขยายเนาะใส่เกียวดัน แล้วก็ ทดสเตอร์ไล่ตู้เบาแค่นั้นนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับผม <laughs> อธิบายบ่ถูกนะครับผมมัน มันก็บ่อืดเด้ล่ะ นะครับผม ก็เบาดีอยู่ไหลไปดีอยู่ โอเค นะครับถือว่า ถือว่ามาถูกทางแม่นวะ อ่าเบิ่งสเต็ปนายจอนนะครับ เขาลุ่มๆเขาหนาๆก็ดันดีอยู่เลย นายจอนนี่ สมเป็นมือหนึ่งอยู่ ขยายปากมาให้ถือใจเลยบ่านี่ยิ้มปุ้ยปุ้ยเลย ปีกายบ่ได้ขยาย มาปีนี้เลยจัดให้นายจอน อ่ะสเต็ปการทำงานมือนี้กับประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมงานนะครับผมสู้ๆนะครับ